มีญาติธรรม ผู้ใฝ่ในการให้ทาน ผู้สร้างบารมี และมีจิตบริสุทธิ์ในพุทธศาสนา ฟัง กระแสธรรมแห่งพระคุณเจ้า และได้มาประมวลผลในการทำบุญของตัวเอง จึงมีคำถามมาว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ จะทำอย่างไร ทรัพย์ของข้าพเจ้าที่ได้เพียรเกิดเพียรสร้างที่มีอยู่นี้ จึงจะไม่เสื่อมสลายไป จึงจะไม่ถูกบุคคลอื่นนำไปได้ หรือจึงจะไม่สูญหาย มีคำถามมา อันนี้คือคือยอดปัญญาจากศิษย์ เดินปัญญาเข้าหาครูบาอาจารย์ มีอรรถวาจา มีน้ำคำ มีน้ำเสียง ไต่ถามมา ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีและประเสริฐยิ่ง ในทุกคำถามไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงใจว่าจะผิดพลาดนะ ถ้าศิษย์มีการไต่ถามครูอาจารย์ก็มีความประทับใจและก็ตราตรึงใจ จึงขออนุโมทนาในทุกๆคำถาม ดังนั้นในวันนี้มีคำถามว่าทำอย่างไรทรัพย์จึงจะไม่ถูกทำลายไปไม่สูญหายไปสำหรับเรื่องนี้พระคุณเจ้าขอนำพระสูตรเป็นเรื่องของอปราชิตะเศรษฐี ซึ่งเป็นอดีตของ โชติกาเศรษฐี อปราชิตะเศรษฐีนี่เป็นเศรษฐีที่มีศรัทธาในพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ได้สร้างกุฏิศาลาสร้างวิหารถวายองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็สร้างแบบละเอียดปราณีตทั้งหมดเลยนะ ในศาลาแห่งนั้น ได้เอาเพชรนิลจินดาเอาแก้วที่มีค่าไปวางโปรยไว้ ถ้าใครมาฟังธรรม เมื่อฟังธรรมแล้ว ปรารถนาจะหยิบเอาเพชรนิลจินดากลับบ้าน ก็จงหยิบเอาไปได้ ไม่หวงและก็ดีใจด้วยซ้ำไป แต่ขอให้มาฟังธรรมจากองค์พระศาสดา แต่มีข้อแม้ว่า อย่าเอากระเป๋ามาใส่นะ อย่าเอากระสอบมาใส่ ให้หยิบด้วยสองมือเปล่า องค์พระศาสดาก็ไป ฉลองวิหารนี้ ตกตอนเย็นจะมีการเทศนาพุทธบริษัทก็มาฟังเยอะ แต่จะมีแก้วพิเศษอยู่ต่อหน้าพุทธองค์เบื้องหน้า เป็นพุทธบูชาเป็นแก้วมณีอันสวยสดงดงาม พิเศษกว่าทุกๆเพชรนิลจินดาที่วางเอาไว้ ในวันนั้นมีพราหมณ์มิจฉาทิฏฐิคนหนึ่ง มีความโลภทำทีเป็นฟังธรรมและแอบไปข้างหน้าไปข้างหน้า แล้วหยิบเอาแก้วมณีดวงใหญ่ ที่อปราชิตาเศรษฐีนั้น ได้ถวายเป็น พุทธบูชา ถึงองค์พระศาสดา ซ่อนเข้าในผ้านะอปราชิตาเศรษฐีก็เห็น ไม่มีความประทับใจเลย เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ผิดกฎ เขาไม่ได้พกอะไรไป เขาเอาไปแค่สองมือแล้วก็เอาแก้วนั้นไป ได้ไปทูลถามองค์พระศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในจำนวนผู้ที่มาฟังธรรมทั้งหลาย ได้หยิบเอาเพชรนิลจินดาไปข้าพระองค์ไม่มีความหวงเลย มีแต่ปลื้มใจดีใจด้วยซ้ำไป แต่ไม่ชอบใจพราหมณ์คนนี้ที่มาเอา แก้วมณีดวงใหญ่นี้ไปเลยไม่ชอบใจเลยพระเจ้าข้า จะทำอย่างไรดี เห็นไหม คำถามคล้ายๆกันเลย กับโยมที่ถามมาองค์พระศาสดา พระจอมไตรผู้เลิศด้วยปัญญา ผู้ประเสริฐอย่างสูงสุดก็ได้กล่าวว่า ก็แล้วทำไมเจ้า ไม่ทำสิ่งที่เจ้ามี ไม่ให้ใครสามารถเอาไปได้พระพุทธองค์ตรัสแค่นี้อปราชิตาเศรษฐีมีปัญญาเก็ตขึ้นทันที เราคิดออกไหมว่าต้องทำอย่างไร เศรษฐีทราบเลยว่าอ๋อเราต้องอธิษฐานจิตอธิษฐานบุญบารมีว่าใครๆก็ไม่สามารถเอาทรัพย์ไปได้ถ้าเราไม่อนุญาตเพราะพระพุทธองค์ได้ตรัสเป็นในๆทำของที่เรามีไม่ให้ใครเอาไปได้ก็คือบุญบารมีทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่ก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานไม่ว่าจะเป็นพระราชาตั้งร้อยโจรตั้งพันหรือใครก็แล้วแต่ ในทรัพย์ของข้าพเจ้าที่มีอยู่ ถ้าไม่ปรารถนาจะให้ถ้าไม่อนุญาต แม้แต่ชายผ้าเส้นด้ายหนึ่ง ก็อย่าให้มีใครเอาไปได้พระพุทธองค์ก็ทรงให้พรอปราชิตะเศรษฐีก็ได้พรอันนั้น คือพูดง่ายๆว่าบรรดาทรัพย์ต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยบุญบารมีที่เราเพียรสร้างเพียรกระทำนี่ ถ้าไม่อนุญาต ไม่ว่าใครก็แล้วแต่จะมีอำนาจแค่ไหนก็แล้วแต่ จงอย่าเอาไปได้หลังจากนั้น เขาก็ได้ขึ้นไปเกิดบนสวรรค์เสวยทิพยสมบัติแล้วลงมาเกิดอีกเป็นโชติกาเศรษฐี รวยยิ่งกว่าเดิมอีกเรียกว่ามีทรัพย์ไม่พร่องพระเจ้าพิมพิสารนี่ ยังสู้ไม่ได้ มีทรัพย์มากจริงๆ แต่สิ่งที่คู่กันมากับโภคทรัพย์นั้นคืออริยทรัพย์ทรัพย์ภายในที่เศรษฐีมี ทรัพย์ภายในที่สั่งสมมาคู่กันมากับทรัพย์ภายนอก เหมือนเราทั้งหลายนี่ ผู้เป็นสัมมาทิฏฐิ จะให้ทานและจะฟังธรรมคือสร้างบารมีไปด้วย ทรัพย์ภายนอกก็ยิ่งเกิดมากเพราะเราสว่างไสวในทรัพย์ภายใน คือทรัพย์ภายในเป็นดั่งแม่เหล็กดูดทรัพย์ภายนอกมา ศรัทธาศีล หิริโอตตัปปะสุตตะจาคะปัญญา ทรัพย์ที่เป็นอริยะเจ็ดอย่างนี้ ก็ตีคู่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ในชาติที่เป็นโชติกาเศรษฐี จิตใจก็เปี่ยมล้นด้วยแรงศรัทธาอันเป็นความตั้งมั่นไม่หวั่นไหวในคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นไม่ว่าจะมีข่าวอะไร โชติกะไม่หวั่นไหว ในเช้าวันนั้น ได้บริโภคอาหารแล้วก็ไปฟังธรรม องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วัด อันนี้ เล่าแบบย่อๆนะ พระเจ้าอาชาติศัตรู มีความอิจฉาว่าเศรษฐีคนนี้ มีทรัพย์มากรวยมากมีเยอะกว่าพ่อเราอีก วันนี้ก็ไปฟังเทศน์ที่วัดเราจะยกกองทัพไปบุกไปยึดทรัพย์ซะเลย โชติกเศรษฐีนั่งฟังธรรมที่วัดของพระศาสดา ส่วนพระเจ้าอาชาติศัตรูยกกองทัพไปจะไปยึดทรัพย์คำอธิษฐานไง ยมะโมลียักษ์ ที่เฝ้าอยู่ ได้แสดงอำนาจทำให้กองทัพนั้น แตกสลายกลับไปเลย มีคนรักษาให้แรงอธิษฐานมีผู้มีฤทธิ์รักษาทรัพย์ของโชติเศรษฐีอยู่ พระราชา อาชาติศัตรูก็ติดตามไปที่วัดที่นี่ ไปต่อว่า อ๋อทำทีเป็นมาฟังธรรมนะแล้วทำกองทัพเราให้ย่อยยับ โชติกาเศรษฐีมีฉลาด ก็พระองค์จะ ไปยึดทรัพย์ข้าพเจ้าไม่ใช่หรืออ้าวพอรู้ความจริงแล้วรู้ได้ไง <laughs> สลดสังเวชใจ ก็บอกความจริง โชติกาเศรษฐีใส่แหวนน่ะยี่สิบวงในมือ อาชาติศัตรูพระราชา อยากจะได้ ปกติถ้าเขานั่ง คุกเข่านี่กระโดดขึ้นจะสูงมากยิ่งถ้ายืนได้กระโดดมันจะไปไกลมากพลังมีเยอะแรงมีเยอะพระราชา แต่ดึงยังไงก็ดึงแหวนนั้นไม่ออกโชติกาเศรษฐีก็พิจารณาโอ้โห ทรัพย์ภายนอกเนี่ย มันไปเพิ่มโลภะไปเพิ่มความโลภ ขนาดมี อำนาจเป็นพระราชามีทรัพย์ยังอยากจะได้ของเราอีกโอ้มันเป็นโทษจริงหนอคือสังเวชใจในโลภะ จึงบอกพระองค์ยื่นมือมายื่นพระหัตถ์มาแล้วอธิษฐานแหวนก็ไปสวมเอง เกิดความสังเวชใจก็เลยออกบวชขออนุญาตออกบวช พระราชาก็อนุญาตดีสิจะได้ไปยึดทรัพย์ทั้งหมดเลยได้โดยง่าย พอโชติกาเศรษฐีออกบวชแล้วบรรลุพระอรหันต์ ทรัพย์นั้นก็ละลายไปคนอื่นไม่มีบุญใช้ไม่ได้และเขาอธิษฐานไว้โชติกาเศรษฐีสละทรัพย์ทางโลก ได้ อริยทรัพย์ภายในเป็นพระอรหันต์อันนี้ ดังคำถามที่ถามมา ก็ให้อุบาสิกา โยมที่ถามมา อธิษฐานเหมือนเศรษฐีนะ ทุกๆท่านแหละ ถ้าไม่อยากให้ทรัพย์ที่มีอยู่นั้นเสื่อมสลายไปพังพินาศไป ด้วยดินด้วยน้ำด้วยไฟด้วยลมภัยต่างๆโจรหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็จงอธิษฐานจิตอย่าให้ทรัพย์ได้เสื่อมสลายไป และอย่าให้ใครเอาไปได้ถ้าเราไม่อนุญาต ใช้คำอธิษฐานดังเศรษฐีนี้ได้อนุโมทนาสาธุการ